ให้เสียงภาษาไทยโดย RedFour
ยินดีต้อนรับสู่เครือข่ายบูรณาการไดโนเสาร์หรือเรียกสั้นๆว่าดีน องค์กรของเราจะนำพาสู่เพาะพันธุ์ที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าทั่วโลกที่ต้องการผลประโยชน์สูงสุด เราจะย้ายสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เหล่านี้ไปยังถิ่นอาศัยใหม่สุดน่าทึ่ง ที่ที่เหล่าผู้บุกเบิกเคยใช้ในการสร้างไดโนเสาร์เพศเมียโดยเฉพาะ และเราก็กำลังสร้างเพศผู้อยู่อีกด้วย สัตว์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงสินค้า แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการวิวัฒนาการครั้งใหม่ และจับตามองเหล่าตัวเล็กเอาไว้ให้ดี พวกมันพัฒนาได้ดีกว่าที่เห็นมาก ทุกๆไซต์ต้องเป็นสถานที่ที่สมดุล ความปลอดภัย และความสวยงามได้อย่างสมบูรณ์แบบ การปกป้องแขกของเรานั้นเป็นเรื่องสำคัญ และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นหลังสืบไป รู้กันดีว่าด้วยขนาดของโครงการนี้แล้ว ไม่ใช่ทุกอย่างจะดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ ในฐานะผู้ดูแลสวนสัตว์คุณยังจะต้องประเมินสถานการณ์ฉุกเฉินและควบคุมมันไว้ให้ได้ มันไม่ใช่งานที่ง่าย เราจึงได้จ้างยอดฝีมือ ดินก่อตั้งมาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ตอนนี้คุณคงจะมีคำถามอยู่มากมาย แต่โปรด
นี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย ทีมจะต้องถึงจุดจบ Jurassic World Evolution 3 21 ตุลาคมนี้บนแพลตฟอร์มเกมชั้นนำ รายการนี้เฉพาะสั่งซื้อล่วงหน้าเท่านั้น